สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่องเสี่ยบี้ Official ครับ บุกครัวมาพ่อแม่แม่เพิ่น
มันผมบ่แซ่บเลย
เว้าถึงอีหลาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จากฤดูกาลที่แล้วแม่ได้มาเบิ่งพ่ออีหลาตั้งแต่สมัยยังบ่ทันดังเนาะเป็นจังไดแหน่หืม
ก็เป็นตาฮักอยู่คือเก่าจ้า
แม่นบ่
อืมเสียงดีกว่าเก่าอีกเด้อล่ะลูก
เสียงดี
แม่นบ่
งามกว่าเก่าเสียงดีกว่าเก่า
อืม งามกว่าเก่าเสียงดีกว่า
เรียนดีกว่า
อ๋อ
เก่า
เก่า
ครับ
รวยกว่าเก่า
โอ้อันนี้แม่นอยู่แล้ว
รวยกว่าเก่า
มาจมหมอเขาน้อยมายังหั่นนี่อยู่ผีแห่งหมอบักใหญ่พุ่นเขา
ปีที่แล้วอีหลามายังบ่ทันได้เก่งปานใด
ยังบ่เก่งเพิ่งเข้ามาใหม่
อืม
ปีนี้ปีนี้เก่ง
ครับ
ๆสวัสดีจ้า
แล้วปีเนี่ย
ปีนี้เก่งเก่งบักคัก แม่
เก่งแล้วงามกว่าเก่า
แต่แม่ได้เห็นแม่สิหลงฮักเลยอะปีนี้
โอ้แต่มา แต่มาปีไก่แม่บ่ประทับใจเด้อ
บ่ประทับใจเรื่องหยังแม่
เอา อ๋อมันไม่ค่อยม่วน
อืม
ร้องเพลงน้อยเกินไป
บ่ทัน อันนั้นนะ
ปีที่แล้วเนาะ
แม่อยากให้ร้องเพลงจั่งใด
อยากร้องอย่างนั้นแหละแต่ร้องหลายๆเพลงกว่านั้นหน่อย
บ่เขาว่าเสียงดนตรีบ่ม่วน
อีหลาบ่
เสียงดนตรีบ่ม่วนอีหลานน่ะเสียงม่วนเสียงดีอยู่ตัวน้อยๆคืออึ่งนี่เสียงว่าสั่นปานอึ่งคือกัน
อืม อืม
โอ้เปียกใส่อันงามๆนี่ก็ได้เด้อเปียกใส่อึ่งมาซั่น
เอา
อึ่งเสียงหองคือหยังนี่เนาะ
อ่า
ตัวน้อยๆคอสั่นๆฮ้องเสียงบักอย่างดังแหม
ว้าเปียกใส่อึ่งเปียกใส่เปียกกินน้ำหน่อยนั่น
อ่า
อีน้าน้อยฮ้องเสียงบ่ดังเท่าอึ่งใด
เด้ล่ะหันพัดลมไป
แม่ว่าอยากให้ฮ้องเพลงหลายๆ
เอ้าแล้วข่อยมานั่งวันนึงก่อยฮ้อน
ผัด ผัดไปบ้านอื่นเขาผัดว่าอยากให้ลำเรื่องหลายๆเขาว่า
เอาตอนร้องเพลงก็ร้องหลายๆเพลงแหน่
แม่นจ้า
ให้แต่อุ๋งอิ๋งนั่นร้องบ่ต้องให้นักร้องอื่นร้อง
ว้ายมาสร้างว่าแท้
ฮ่าฮ่า
ไอ้อุ๋งอิ๋งร้องผู้เดียวอุ๋งอิ๋งก็เมื่อยตายตัวแม่เอ้ยศิลปินตั้งสามสิบกว่าชีวิตให้เขาร้องนำแน่ตัว
ให้ได้ม่อนร้องน้ำแน่ได้ม่อนนั่น
อ่า โอ้
ปีกาย
พี่สนบุกครัวทำอะไรน่ะ
เพิ่นบ่ทันได้เก่งเวทีเนาะ
เออเออเออ
โอ้ลุยเองทำเองเลยอืม
โอ้คือเฮ็ดไข่เจียวงามแท้
สุดยอดเลย
เป็นดาวมาไว้บ้านแท้
เป็นดาวเป็นลูกเขยนะแม่เนาะ
เอามาไว้เฮ็ดไข่เจียวให้กิน
อืม
ใหญ่ๆ
อืม
มาป้าขามา
วงวันนั้นมากครับเขากินไหนอยู่ครับใครวงเฮาวันนั้นมาหอดเขากินไหนอยู่ใครนี่ มาพี่น้องมา
โอ้เอามาคัด
เอา
โอ้
อีแม่ ตั้งหาปีซ้อนอีแม่สิบ่เบื่อบ่
ถ้าบ่เบื่อแล้วปีหนึ่งเว้นเทื่อนึงเนาะ
อืม
โอ้ยบ่เบื่อดอกมีให้เบิ่งกับเบิ่งเรื่อยไปบ้านนี้แห่งมักม่วน
ตั้งแต่เบิ่งในคลิปยังเบิ่งทุกมื้ออันเดะซั่น
โอ้ปกติก็เบิ่งในคลิปกันทุกมื้อ
เปิดโทรศัพท์ขึ้นนั่นมีต้านสาว
เบิดก็พื้นแล้ว
อืม
น้อยเพชรบ้านแพงน่ะในโทรศัพท์นี่
อ
บ่เสียก็เดี๋ยวให้เบิ่งก็ได้
ืม
ข้าสันสิ
เอฟซีก็ตั้นสิฮู้หมดว่า
หยังก็ ข้าสันสิอยากขอเพลงอันหยังก็ยายแหลมบ่ยายหยังก็
ยายเวอร์ยายเวหมู่นั่นฮู้หมดแล้วยายปุกลุกหมู่นั่นน่ะ
ใส่ชุดนักเรียนออกมาเต้นกันน่ะนะ
อืมยายแหลมยายแหลม
ยายแหลมเออนั่นละ
ยายแหลม
ม่วนบ่แม่ใส่ชุดนักเรียนออกมาเต้นม่วนบ่
ม่วนม่วนม่วนยังว่าชอบชอบ
พี่น้องสิมี อี พี สองเด้ออืมพ่อลูกครูบุญครับ สตอรี่ที่สอง อี พี ที่สองพอ อี พี แรกท่านครับเอกที่บอกว่าม่วนหลายอ่า
ม่วนแล้วเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกอยู่เนาะ
ครับใส่ชุดนักเรียนออกมาเต้นหยอก
อืมหาได้
พอลูกเพิ่นหยอกกัน
เบิ่งกันว่าสาวน้อยตั้งแต่ผู้ใหญ่การบ่ทันตายพุ่น
ครับ ห้วยหูหอดฟันพูดมันติเยอะนี่
อ้าวถ้าผู้ใหญ่การบ่ทันตายกันว่าเราตายก็เบิ่งมาตลอด
อืม
เบิ่งหมดละติดตามตลอดนั่งว่าตอบสาวน้อย
ครับ
เบิ่งจนหัวหูว่าติ
ผู้ใหญ่การเนาะอันพุ่นไปอยู่บ้านหลังเก่าอันของอันพุ่นอัน
หลังแม่น้ำนะ
แม่นอยู่ติดริมบึงนั่นน่ะ
อ๋อ
ไหนข้าวไหนโอ้นี่เหรอข้าว
เอออันนั้นข้าวเหนียว
เจ้าอยู่ข้างใน
ข้าวเจ้าก็มีนะ
ข้าวอยู่ในหม้อบ้านใดคือมักข้าวเจ้า
ตั้งแต่ ตั้งแต่แม่สุภาพอยู่พูนบ้านสาวน้อยหลังเก่าพุ่นน่ะ
ครับ
โอ้ตั้งแต่พู้นน่ะ
ตั้งแต่ เออตั้งแต่
ตั้งแต่อันสาวอีน้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันเข้ามาพู้น
บ่ ตั้งแต่หยังก่อนผู้ใดก่อพรพิรดีอยู่พุ่นตะวันออกจากสาวน้อยพุ่นพรพิรดีก็ไปญี่ปุ่นพุ่นก็ได้เบิ่งคลิปที่ไปญี่ปุ่นนั่นก็ได้เบิ่ง
อืม พูดนะ อ๋อ ครับ
เบิ่งตลอด
โอ้แฟนพันธุ์แท้ตัวนี้
ว้ายบ่ได้เบิ่งได้คณะอื่นนี่
ม่วนอีหลี
เบิ่งแต่ตอนนั้นไปญี่ปุ่นก็ยังติดตามตลอดเนาะ
ครับ
จนว่า
แสดงว่าเบิ่งในสาวน้อยสิเนี่ย
พ่อใหญ่การป่วยพ่อใหญ่การเสียก็ฮู้หมดเนาะอยู่เข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลฮู้หมดเลย
อืม ครับ โอ้นั่งบังดาราเราเลย
โอ้ก็ลุกมาดิ
ไปไปไปเอา
เออก็อยู่เข้าไปกันหมด
เอานั่งขายกันมาเนี่ย
ว่านมีเพื่อนเลย
อืม
เฮ็ดกินสลาดเบิดพอ
อืม
เอาเอาเอาอัน
อันเปิดอันอันมื้อนี้เจ้าก็ตูดเข้ามาติล่ะ
อ่า
นั่งทั้งโต๊ะนี่นำกันก็ได้ตัว
เดี๋ยวสิตู้
เอาคือจัง ติดโลกบ่ไก่
แต่
ไก่ทอดไก่ติดโลกบ่
เพิ่นเบื่อ
โอ้แม่นเบื่อจังไดมื้อนี้สั่งไก่อีกห้าสิบโลพุ่นอ่ะ
โอ้ยกินแต่ไก่ในวงก็ได้
เออเพิ่นเพิ่นเบื่อไก่เนาะ
กันลาเพิ่นสั่งไก่หาขอไก่ห้าสิบโลพุ่นเด้มื้อเนี่ย
อ๋อแม่ครัวบ่
แม่นไก่ห้าสิบโล
แม่น
หมูว่านกินป้าเด้
บักหุ่ง
หมูว่านกินป้าแล้วมื้อนี้ก็กินไก่ตัวครับ
อันไก่ห้าสิบโล แล้วก็เขาตะข้าวเหนียวอีกสามกระสอบท่อนสามกับสามท่อน กับบักหุ่งเคียงตำส้ม อิหยังอีกผู้นายกลำใหญ่คุณรับผิดชอบ
เขาเอามานี่บ่บัดนี้
บ่เอาให้วงเพิ่นเพิ่นมีแม่ครัวเนาะยายหนุ่ยตัวเฮ็ด
แม่น
ยายหนุ่ยเราบ่ไปบ้านเราว่าอยู่กับบินนี่
ว้ายหูฮอนปัญญาหนุ่ยมันดีนี่
อ้าวแล้วตั้งสิว่า เอฟ ซี หว่า
อ
เอฟืซีพันธุ์แท้
ม อืม
นี่แล้วเนาะเฮ็ดมาสาแก้วมากับบินยามใดก็ฮู้หมดตัว
ครับ
บ่ฮู้จังไดเดี๋ยวสิว่าตัวสิว่าบ่ติดตามอีหลีอีหลอ บ่ติดตามสิฮู้ปานนั้นบ่พ่อใหญ่แหลมมีเมียจักคนฮู้หมดนี่
อืม
คนนี้ไม่เมียกี่คน
แล้วมีเมียคนพลนี้แหลม
อันนี้ยังบ่ฮู้ <laughs>
คนนี้เมียเยอะ
โอ้ยลูกเราเป็นบ่าวแล้วคือกันกับเรานั่นล่ะพ่อใหญ่แหลม อันคนขับรถให้ซุมื้อนี่ลูกแม่ใหญ่นุ่ยเท่านั้นน่ะ
อืม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วบ่
แมน
อยู่อยู่บ่ได้แม่น้บ่
โอ
บ่มันไปเหตุงานอื่น
โอ้ อันรถชนอันรถอันชนดากรถเพิ่นก็ยังได้เบิ่งเนาะ
อืม
มีชนคอกรถเพิ่นน่ะ
เอาแม่ไป
มาแม่มา
รับตอนหนึ่งนะรับตอนหนึ่งนะ เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเพิ่นบ่กินแล้ว เพิ่นกินไข่เจียว
เพิ่นนั่นกินตาไก่ตาไก่วงหมอลำกินตาไก่ไก่เราก็ปลาไก่เราก็ปลา
เฮ็ดง่ายเด้
หมู ว่าเพิ่นเพิ่นสมองอยู่เพิ่นเลย ยายหนุ่ยไปเฮ็ดอันคิ้วพ่อใหญ่แหลมมันเครียดบ่อยู่บ่เซาอยู่
โอ
อ
น่ะ
้ของแท้นี่
ืม
เครียดว่าเมียไปเฮ็ดคิ้วว่าซั่นย้านเมียมีผู้บ่าวใหม่ว่าซั่นอันพ่อใหญ่แหลมมันน่ะ
อื ม
โอ
โอ้
้
ยแล้วว่าอีพ่อเอ้ยแม่นข่อยสิแก้วผู้ใดว่าซั่นว่าข่อยก็อยู่นำเจ้าคือเก่าล่ะไปเฮ็ดคิ้วมาก็ได้ว่าซั่น
อืม ครับ
โอ้ยงามคักไปเฮ็ดคิ้วว่าซั่นว่าเว้าใส่เมีย
แซ่บ
นี่หนุ่ยเครียดว่าซั่นว่า
ปลาร้านี่อร่อยมาก
พ่อใหญ่แหลมเว้าให้
อร่อยจริงปลาร้านี้ไม่เค็มไม่อะไรพอดีเป๊ะ
ปลาร้าซื้อมาจากตลาด
ร้านซื้อซื้อร้านค้าบ้านไหน
บาท
ปลาร้าแถวนี้
ว้าซื้อมาจากตลาด ปลาร้าปลาขาวบอกปลาสร้อยหรือปลาหยังบอก
เขาซื้อมาไว้ตำ
ปลาขาว
อร่อยอร่อยจริงๆนะเนี่ยมันไม่เค็มไง
ซื้อมาตำเป็นเออ
อืมพอดีตัวปลาร้าบ้านนี่เขาเฮ็ดบ่เค็มบ่อันนั้น
มัน ไม่เราฉีกกินดูแล้วเนี่ย
เม็ดอัน
นี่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 เดีย
โลหกสิบบาทอยู่ตลาด
เนี่ย
ถ้าปลาร้ามันแซ่บเอาใส่ส้มตำ
ของแท้ปลาร้าแท้ๆนะครับผม
เอาละ น้องรสชาติ
อืม
แม่นบ่
อืม
อร่อยเป็นตัว
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักก่อนครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ กินฮอด หายกันใจเด้ เนี่ยกินน่ะอยากมีกินฮอดเหล้าแห้ง
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ